มาแล้วเห็นบ่ มา
บาทค่ะ เยี่ยวออกไปนะคะห้องน้ำก็มีค่ะข้างใน ค่ะ
แม่นวะ ตัวหอย
ตัวใหญ่มาก
ฮะ ทำไมมันตัวใหญ่อย่างเงี้ยพี่
ค่ะ
ตัวอันนี้ขายไงนะ
โลละ100ค่ะ
อ๋อขายเป็นโลใช่ไหม
ค่ะอันนี้กล่องละ200
อันนี้กองละ200 โอ้ตัว
ค่ะอันนี้100ค่ะ
โอ้โห อันนี้คือจะสดเลยใช่ไหมครับตัวนั้นน่ะ
ค่ะสดๆเลยค่ะ อันนี้กล่องละ100ค่ะ
อ๋อตอนนั้นกองละ100
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็ประมาณโลกว่านะมันตัวนี้นะใช่ไหม
ค่ะโลกว่าๆค่ะ
โอ้ครั้งหนึ่งในชีวิต
บางตัวก็ไม่ถึงแบบนี้ก็ไม่ถึงค่ะ
แต่ตัวใหญ่นี่คือเนื้อแน่นเลยใช่ไหมพี่
ค่ะเนื้อแน่นเลยค่ะเต็มเลยกันนะ
หอยครับหอยปูไหล และอันนี้กองเท่าไหร่นะ
200ค่ะ
อ๋อกองละ200ใช่ไหม
ค่ะ
ของดีเมืองระนอง อันนี้ปูไข่นะ ปูไข่ ปูไข่ปูเนื้อ นี่ด้วยนะ
ติดใหญ่
มันใหญ่แห้งอย่างดี
โอ้เนื้อเห็นยังครับนี่เนื้อ มีน้ำจิ้มแถมไหม
ค่ะ75ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันดู
กระเด็นออกมันครับนี่เนื้อเห็นยังเนื้อเต็มฝาเลยเนี่ยแต่ผมกินแล้ว
ครับ แบบว่าเต็มคำเต็มคำเลย
เต็มคำเลยนี่ก็เต็มคำนะ
อ่ะ
เดี๋ยวยังครับ
ตัดไปแกะมันเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวยัง
เนี่ยครับสำหรับหอยบางยาที่เฮาได้จอดสื่ออยู่ในหันเฮาสิมาลองเบิ่งว่า แต่ว่ามันใหญ่แห้งเลยเกือบซ้ำฟ้ามือครับกำลังเลิกงานมา เขาขายอยู่ระนองครับเดี๋ยวสิลองเบิ่งว่าเขาแกะมาให้แล้วล่ะ ไว้แซ่บบ่ เดี๋ยวมาลองนำกันเลยครับ กดนะ สำหรับหอยเขาซื้อมาเนาะครับนี่ก็ เป็นหอยนางรมก็สิ มันมีที่เด็ดอยู่ครับมันมีหน่วยใหญ่กว่านี้อยู่ ผมสิเปิดให้เบิ่งว่ามันมีหน่วยใหญ่กว่านี้หลาย และเที่ยวนานั่นถ้ามันแซ่บนั่นผมไปซื้อหน่วยใหญ่หน่วยนั่นนะมากิน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปเบิ่งนะครับว่ามันใหญ่หรือบ่ใหญ่เดี๋ยวจะขึ้นภาพเบิ่งบน แต่ตอนนี้เฮาซื้อลูกมันมากินก่อนแต่ว่าก็บ่น้อยนะครับจำฟ้ามือได้เนี่ย เดี๋ยวผมสิลองมาแกะเบิ่งนะครับ ว่าใหญ่บ่ แต่ว่าสดครับให้เขาทางร้านเขาจะแกะให้ ออกมาแล้ว เนี่ยครับ เหมือกแบบว่าสดๆเลยเดี๋ยวเขาตักน้ำจิ้มได้เลยครับ น้ำจิ้มเขาเจ้าแถมมาให้ขออยู่ในร้าน สดๆได้เลยครับแต่ว่าเครื่องเคียงข้าวบะหมี่ครับแบบว่าเอาแบบ สดๆเลย เดี๋ยวแคะก่อน ฮะ มาแล้วเห็นบ่ มา เต็มปากเต็มคำเดียว ครับ เดี๋ยวพอกันครับอันโตหอยหน่วยละโลกว่าเดี๋ยวผมจะซื้อมารีวิวให้เบิ่ง เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผม